สกอร์สูงลิเวอร์พูลก็ไม่เสียหายนะครับไม่ได้แต่ก็ไม่โดนเวสต์แฮมก็มาแล้วครับบอกเลยว่าจะไม่แพ้ทางด้านของบอร์นมัธแต่น่าเสียดายครับที่ตัวการันตีจัดเต็มจัดหนักอย่างแมนซิตี้ไม่มาตามนัดครับทุกคนจบแพ้ทางด้านของนิวคาสเซิลไป 2-1 ไม่มีคำอ้างใดๆสำหรับผู้แพ้นะครับวันนี้ขอลุยต่อแล้วกันแล้วก็อย่างที่บอกไว้ถ้าเกิดยังไม่มากพอ @jd25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวโกมินิกจัดเต็มระบบให้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้นหรือเป็นรายการบอลสดเมื่อคืนนี้ก็อบอุ่นนะครับรายการชุดก็มาตัวการันตีจัดเต็มจัดหนักอีกคู่อย่างทางด้านของยังบอยก็มาตามนัดซัดกระจายเลยเหมือนกันไม่ขอพูดเยอะแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าน้ำลายจะหาว่าโม้เข้าไปสัมผัสกันเองดีกว่าและก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันด้วยและในค่ำคืนนี้ครับผมเองก็ยังคงคัดสรรมาให้กันเหมือนเดิม3คู่แต่3คู่นี้ให้แยกเน้นละกันครับไม่แนะนำให้จัดเป็นชุดและจะมีตัวการันตีให้1คู่ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับต้องฝากทุกคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยคู่แรกในวันนี้ครับอาร์เซนอลพบเจอกับสเปอร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งเจอกันมาของคู่นี้ครับก็เป็นอาร์เซนอลที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าสเปอร์แต่นับตั้งแต่ปี 2023 มานะครับชนะก็จริงแต่ก็ไม่ค่อยขาดเหมือนกันส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผลงานในตอนนี้ต้องบอกว่าดีมากๆ10 นัดในทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะไป9เกมเสมอไป1เกมเกมในบ้านค่อนข้างดีเล่นดุสุดๆส่วนมากจะเก็บชัยชนะได้อยู่เสมอตามทรงทีมจ่าฝูงของตารางณเวลานี้ส่วนทางด้านของสเปอร์เองผลงานก็ยังดูทรงๆครับจะว่าดีก็ไม่ดีจะว่าแย่ก็ไม่แย่นะครับชนะ2เสมอ1หลุดแพ้ไป2เกมจาก5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับส่วนสถิติการเล่นเกมเยือนเนี่ยออกมาใช้ได้อยู่พอสมควรเลย แน่นอนครับสำหรับวันนี้ถ้าเรามองเรื่องฟอร์มการเล่นมองเรื่องความได้เปรียบหรือขุมกำลังณปัจจุบันตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งอาร์เซนอลกินขาดอยู่แล้วครับแต่กระแสการมาในวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ยังขัดตาขัดใจผมนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เลือกมองสกอร์สูงจะอุ่นใจกว่านะครับผมว่ามีโอกาสที่จะซัดกันยับแน่ถ้าจะไปอาร์เซนอลก็กลัวไม่ขาดครับจะมองสเปอร์ฮะก็กลัวโดนยับเหมือนกันอ่ะเรามากันที่คู่ที่2แล้วกันลาซิโอครับพบเจอกับเลเช่เนาะเป็นฟุตบอลอิตาลีเตะเวลาเที่ยงคืน พบเจอกันมาของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วนะครับลาซิโอเองผลงานถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะชนะ2เสมอ2หลุดแพ้ไป1จาก5นัดในทุกรายการนะครับมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดูดีด้วยตอนนี้อยู่อันดับ9นะครับได้13เสียไป9ประตูส่วนทางด้านของเลเช่ครับผลงานเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีนักนะครับชนะ1เกมครับเสมอ2แพ้2จาก5นัดเกมเยือนเนี่ยออกมาไม่ดีเลยนะครับอันดับ15ของตารางได้8เสีย14ประตู คู่นี้ครับเรามองเรื่องความได้เปรียบครับฟอร์มการเล่นณปัจจุบันเกมรุกเกมรับหรือตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งลาซิโอกินขาดอยู่แล้วครับกระแสอาจจะมีขยับลงมาบ้างแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ในบ้านยังไงก็ต้องลาซิโอผมเชื่อว่าเอาชนะแน่ๆไปรอคำสองได้เลยกระแสอาจจะดูแปลกตาไปบ้างครับแต่มีดีให้เห็น ส่วนคู่สุดท้ายสำหรับในค่ำคืนนี้ครับเป็นลาลิกาสเปนเอลเช่พบเจอกับทางด้านของเรอัลมาดริดจะเตะกันในเวลาตี 3นะครับเจอกันมา2ครั้งหลังสุดนะครับต้องบอกว่ามาดริดเนี่ยตบยับเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ได้เจอกันมา2ปีแล้วนะครับเอลเช่นะครับผลงานในตอนนี้ออกมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ5นัดในทุกรายการเนี่ยชนะ1เสมอ2นะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมแต่มีเกมในบ้านที่ค่อนข้างเหนียวแน่นแพ้ยากสุดๆเหมือนกันส่วนทางด้านของมาดริดนะครับถือว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีตามทรงทีมอันดับ1 5นัดในทุกรายการชนะ3เสมอ1หลุดแพ้ไป1เกมแต่สถิติการเล่นเกมเยือนในระยะหลังๆครับดู drop ลงมาพอสมควรเหมือนกันออกมาไม่ค่อยดีนักสำหรับคู่นี้ครับเรามองฟอร์มปัจจุบันศักยภาพทีมตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งครับหรือสถิติ head to head ก็ต้องยกให้ทางด้านของเรอัลมาดริดอยู่แล้วครับแต่สำหรับวันนี้ครับกระแสที่มันขยับลงเนี่ยผมให้เลือกมองเอลเช่ในบ้านจะดีกว่าเกมในบ้านเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับแม้สถิติจะเคยแพ้ยับแต่วันนี้ผมเชื่อว่าไม่แพ้หรือไม่ถ้าแพ้ก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอน3คู่ที่ผมคัดสรรมาให้นะครับมีทางด้านของให้มองสกอร์สูงอาร์เซนอลและมองลาซิโอตามด้วยทางด้านของเอลเช่และ3ทีมนี้ครับการันตีจัดเต็มจัดหนักที่ทางด้านของสกอร์สูงอาร์เซนอลได้เลยครับถ้าเกิดยังไม่มากพอก็ @jd25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวกูมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนอยู่แล้วก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ